สอนวิธีทำพวงกุญแจหมูน้อยนะคะ จากลวดกำมะหยี่ไปดูวิธีการทำกันเลย อุปกรณ์ของเรานะคะก็มีลวดกำมะหยี่สีชมพูกับสีขาวนะคะ ลวดกำมะหยี่สีชมพูนะคะ เราจะมาพับครึ่งแบบนี้นะคะ ใช้ 15 เซนนะคะ แล้วก็มาม้วนนะคะ ให้กลมๆแบบนี้ค่ะ นี่นะผูกให้มันติดกันแบบนี้นะคะ จะได้วงกลมแบบนี้ค่ะ ส่วนที่เหลือนะคะ เราก็พับขึ้นพับลงแบบนี้นะคะ เราจะพับแบบนี้นะคะ ให้ลวดกำมะหยี่เนี่ยคลุมวงกลมที่เราทำเอาไว้นะคะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าหมดก็ต่อเส้นใหม่ได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะออกมาแบบนี้นะคะ ส่วนที่เหลือเราก็ตัดทิ้งนะคะ ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะลวดกำมะหยี่นะคะ มาม้วนกับก้านดอกไม้ ก้านใบไม้แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ จะได้ออกมาแบบนี้แล้วก็ดึงนะคะ ติดกาวนะคะ แล้วเราจะเอามาแปะไว้ขอบๆนะคะ วงกลมที่เราทำไว้เมื่อกี้นะคะ นี่นะคะ ติดกาวแล้วก็แปะไปเรื่อยๆนะคะ พันไปเรื่อยๆเลยตามขอบนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เราจะทำแบบนี้นะคะ ทั้งหมด 2 ชิ้นด้วยกัน ต่อไปลวดกำมะหยี่สีขาวนะคะ ใช้ 10 เซนติเมตรนะคะ แล้วมาม้วนให้เป็นวงกลมเหมือนเมื่อกี้เลยค่ะ เราจะทำลักษณะเดียวกับเมื่อกี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มาพันขึ้นพันลงแบบนี้นะคะ ก็ใช้ 2 ชิ้นเหมือนกันนะคะ วางเอาไว้ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะทำลวดกำมะหยี่นะคะ ให้เป็นสามเหลี่ยมเล็กๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ พับนะคะ แล้วก็ส่วนที่เหลือนะคะ เราก็บิดม้วนแบบนี้นะคะ ม้วนไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ เราจะทำ2ชิ้นด้วยกันนะคะ ต่อไปก็มาประกอบกันนะคะ ติดกาวตรงกลางนะคะ แบบนี้แล้วใช้ลวดกำมะหยี่สีขาววงกลมที่เราทำเอาไว้แปะแบบนี้นะคะ ทำเหมือนกันทั้ง2ชิ้นนะคะ แล้วเอา2ชิ้นนะคะ มาประกบกันได้เลยค่ะ นี่ค่ะ เอามาประกบกันแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ ลวดกำมะหยี่นะคะ สีชมพูสามเหลี่ยมเล็กๆนะคะ มาติดแบบนี้นะคะ เป็นหูนะคะ สองข้างค่ะ ต่อไปเราจะใช้เป็นลูกปัดนะคะ เป็นจมูกของหมูนะคะ แล้วก็ติดลูกปัดสีดำเป็นตานะคะ แค่นี้นะคะ หมูน้อยนะคะ พวงกุญแจของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ติดพวงกุญแจได้เลย ก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นไอเดียนะคะ สามารถที่จะเอาไปทำตามกันได้นะคะ